ล้านห้า มึงได้เท่าไหร่อ่ะ
กูได้แสนเดียว
พี่ดาวมือสั่นแล้วแบบว่าเฮ้ย
ไอ้แม่งคึกขนางไง
คือขนาง
กูอันหย่อยไปแล้วเนอะ แล้วใครเข้ามาเนี่ยเราตึงพอจะเข้าประตูหน้านะครับ
ถือหน้าอะ
เราเจาะ เราจะออกด้วยประตูหลังเอ้ยเอ้ยประตูหลังไม่พอออกประตูข้างดีกว่า
เจาะประตูข้าง เอาไม่ไม่ไม่ต้องเมื่อกี้ประตูข้างเมื่อกี้สีดำประตูข้าง
อันนี้ประตูข้าง
เออ ไอเดียวประตูข้าง
เอ้ย
เฮ้ยทำไมกูถือคนเดียววะ
มึงมองข้างหลัง อะอะไรวะเอาทำไมมึงถือคนเดียวอ่ะ
แล้วกูสะพายนี่คนเดียววะ
มึงมึงลองหันมาตรงหน้าหน้าต่างตรงกูดิเนี่ยกูมีของขวัญให้มึงอะ
ซื้อใครใครวะ เฮ้ยให้กู เนี่ยเนี่ยรถรถมาทำไฮเนี่ยเอาไปหนีได้ไหมเนี่ย
ไอ้ มันไม่เฟี้ยวไงมันเฟี้ยวเท่าที่เราเอามาหรอกเพื่อน
เดี๋ยวตัวเดียวออกมาแล้วเพื่อน
มึงไปไหนวะมึงไปไหนวะ
อ๋อเข้าข้างหน้าตัวที่
มึงไปไหนวะ
มาปล้นหรือมาทำอะไรวะเนี่ย
เพื่อนเรามาแบบโจ่งแจ้งนะเว้ย
เออโจ่งแจ้งเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงต้องจอดให้มันดูแบบโจ่งแจ้ง
อ้าวแล้วทำไมกูลงจากรถไม่ได้วะ ไอ้
โจ่ง
มาหาโจรแท้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยเออ เอาไอ้เชี่ยนี้ไม่ใช่กาเหรอ
กูไปแล้ว มึงต่อยคนบริสุทธิ์
เขาห้องแบบเหี้ยต่อยกูแบบวะ
เฮ้ย
ยิ้มปกติเลยสิจ้าที่รักอย่าทำเป็นไอ้บ้าไอ้อย่าทำเป็นไอ้โง่ได้ไหมเนี่ย
กำลังเซลฟี่
ผมไม่นะหนึ่งสองสาม
นี่
นี่ไงหนึ่งสองสามเตะประตูเข้าเลย
โอ้ยอะไรจะเท่ปานนั้นวะ อะอะไรนะไอ้นี่ถูกคำไอ้เหี้ยกู
What the fuck
กูได้ยินว่าไอ้นี่ถูกคำไอ้เหี้ย
ต้องต้องมาหรือเปล่าเขาจะมาหรือเปล่า
เหรอวะ
เออ
มันต้อง
คิดในแง่ดี
มันต้องมาเหรอ
เออต้องมายิงเราเนี่ย
เออ กูว่าไม่น่าใช่วะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเราชุดแน่นอยู่ชุดแน่นอยู่
ฝากผมกันหน่อยนะ
ไงเป็นงานงานเป็นไง
ปึ๊บ
ได้ไหม
ได้เพื่อน
ไปเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไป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  ลงลิฟต์เลยปะ
เออได้ได้ได้เฮ้ยทำไมมันดูง่ายวะ
ฮะเราเราเซียนเนี่ย
มันดูง่ายวะ
เราเป็นจอมโจร
<laughs> ลงรถมาก็จอบโจรเลย
ต้องจอดให้มันดูแบบโจ่งแจ้ง
อ้าวแล้วทำไมกูลงจากรถไม่ได้วะ กูกูจำได้ว่าขากูสปินเลย
ไม่มีอะไรทั้งนั้น เคมึงอยู่ปะมึงอยู่นู้นนะ
กูรอเสียบแล้วกูรอเสียบแล้วเนี่ย
เคเสียบเลย
เพียงแค่มึงกดปุ๊บกูกูพุ่งเหลาเลย
เออ ใครยิงไหลกูวะโอ๊ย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 กูจะตายกูจะตายกู
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยออกก่อนออกก่อน
กูหันหลังแล้วกูหันหลังแล้วกูยิงให้แล้วกูยิงกูกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่
คิด
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ตายอันนี้ตาย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันมาเรื่อยว่ะมาเรื่อยว่ะ
ไปทางนั้นเราเรากดเลยดีกว่า
กดเลยกดเลยกด
โอ้ยยิงมาเร็ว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 
กดอ่ะลุดลุดลุด โอ้ยคนละเม็ดสองเม็ด
โอเค
แช่กันคนละเม็ดสองเม็ด
ไปไปไป
เอ้ากู ได้ได้อยู่ ไปเปิดให้ก่อนเปิดกวด
เรียบ อ๋อกูฝั่งนี้แล้วกัน
โอเค
แปลกกี่อันเนี่ย กูสามอ่ะ
กูสอง
มึงแน่ใจใช่ไหมวะ
ฮะ
อุ้ย
พอได้ ก็พอได้อยู่เดี๋ยวกูแฮกนะ
ได้เลย อ่ะมึงมึงจะแฮกเหรอวะมึงจะใช้เชียนจินเหรอ
อืม อืมจะใช้ชีนจีละไม่ได้ละ
อันนั้นไม่ใช่แฮกนะเพื่อน
ก็รู้ ก็รู้อยู่
กูชอบคำพูดเลยว่ะ <laughs> ก็รู้
ก็คือนึกว่ามันจะแฮก มีสองกองนะ
มีรูปไหม
ไอ้ข้างข้างไม่มีข้างในนั้นที่กูเปิดประตูไปอ่ะมันมีอีกกองหนึ่งอ่ะต้องแต่ต้องแฮกอีกอ่ะ
ไม่เอาสองมือโกยใส่กระเป๋าเลยวะ
เออ ขนาดคล้ายคาโยมันยังโกยสองมือเลย ทีงี้หยิบปานี่จังนะ
ตรงไหนวะตรงไหนวะต้องแฮกวะมันต้องแฮกวะ
ใช่เออถ้าต้องแฮกต้องแฮกมันจะมีประตูอยู่ เดี๋ยวแสดงเมจิกให้ดูครับทุกคน
ชื่อ
ไอ้เหี้ยแต่เล็บเจ็บนะเว้ย
เจ็บวะ
เจ็บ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 จัดเลย
ขอขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ครบครบได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
ได้อยู่
ชิบหายแล้วกูม้วนหน้าโอเค ได้ล้านสองวะ
โอเค
ล้านล้านสองหักอีกกี่แสนวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะมึงเอาสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะเฮีย
ไม่มึงมึงจะได้เท่าไหร่วะ
คือนั่นน่ะสิ ดีไม่ดีนี่เก้าแสนแปดแสนเก้าแสน
เย็ดเฮ้ย
เพราะว่า
อ้าวทำไมกูเปลี่ยนชุด เอ้ามา
หลุดเหรอ
มาเกิดอะไรขึ้น
จู่ๆกูเปลี่ยนชุดจู่ๆก็แบงค์เล็บ
นั่นแหละเอ้ากูหลุดอ่ะ โอเคโอเคโอเคดีเมื่อกี้เราไม่ทำอะไรมาก
ไม่ทำอะไรมากเหรอ
ไม่มากก็เฮียแล้ว ไอ้มากก็เฮียแล้วไอ้
มาเว้ย มาเว้ยเข้ามาแล้วยิงเข้าไปในเซิร์ฟ
เฮีย ถ้ามันหลุดเหมือนเดิมอีกอะ กูคำสาปไว้หรือหรือว่าเน็ตกูมันอ๋อเออคือเน็ตเน็ตกูมันน่าจะตัดประมาณนี้แหละเพื่อน
ไม่รู้ โอ้แล้วจอยนานซะด้วย
กูสังเกตมาหลายรอบแล้ว
แล้วจอยนานซะด้วยหัวเซิร์ฟทำไมหัวเซิร์ฟจอยนานแปลกๆครับพี่ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย
หัวหัวเซิร์ฟอยู่ไอจีครับอยู่ไอจี
ไอ้
ไอจีนาโกย่าครับรอ
เหมือนกูเคยเห็นภาพนี้มาก่อนไงก็ไม่รู้
กูว่ากูเห็นมาหลายรอบแล้ว เห็นในมือไหม
<laughs> ใจเย็นเพื่อนเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน
มันมันคิดแคทเว้ย
มันคือคีย์แคทเหรอ
มันคือคิดแคทไอสัตว์
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่สิ่งที่กูคิดเหรอ
เออ
อ่ะฮะ <laughs> อะไรอ่ะทำไมคิดแค่เวลาโยนใส่พื้นแล้วเสียงมันไม่แบบไม่เป็นถุงขนมอะเสียงมันเป็นเหมือนแบบ <laughs> เหมือน
เอามันเป็นแพ็กเกจใหม่ไงมันแบบไอ้เหี้ยมันกลัวขนมมันเละไง
ห่อเหล็กซะด้วย
มึงไปไหนมึงไปไหน
ลืมไปแล้ว
มึงไปไหนมึงไปไหน
อย่าเพื่อนมันต้องมีการหลอกกัน
เอาอีกแล้ว
<laughs> ลองจอดก่อนรู้สึกว่าทำไมพอใช้แบบสั้นๆนี่ใช้ไอ เอส เอ็ม จี ดีกว่าวะ
เออว่ะ เพิ่งจะตัดสินใจใช้เมื่อกี้
รูด มันรูดไวมากเลยอะ
รู้ชีวิตมึงด้วยใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่เห็นมีภาพนี้เกิดขึ้นเลยวะ
เดี๋ยว มึงอยู่คนละมิติไง
อ๋อคนพิติ
เมื่อกี้มัน
นี่มึงบุกมึงบุกซ้ายกูบุกขวา
Butterfly Effect มันผีเสื้อมันขยับดาก
อ๋อผีเสื้อขยับดาบเข้าใจละ
กูกำลังคิดอยู่ว่ามันจะหลุดอีกไหมวะ
อย่าคิดอย่างนั้น
รีบมาแล้ว
โอเค
เออ
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่กูกูสอดลอดเข้าลอดเข้าตัวผอม
ไอ้สัตว์
อยู่ตัวเลียวตัวเลียว
มึงขวากูซ้ายมึงซ้ายกูขวาเอาเอาอะไรก็ได้วะ
แป๊บนึงประตูยังไม่เปิดอ่ะ
เอา
<laughs> ประตูกูบั๊ก
เพื่อนเอาห้าเลยเพื่อนพูดจริง
กูเรื่องจริงไอ้ สามสองหนึ่ง ผอมกันเลยเว้ย
เหยียดแม่
อุ้ย
วิ่งวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วไมค์คราฟสอนกูมา
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูดิ
<coughs> มันจะกินแค่เกอร์ไอ้มันกินไอ้นี่แล้วเหรอ
นี่ไงกูมึงกูซื้อคิดแคทลูกใหญ่มา
อ้าเฮ้ยเหี้ยช้ากว่าเดิมอีกวะ
เดี๋ยวเพื่อนเร็วเมื่อกี้มันรอบรอบที่แล้วเราล้านสองนะเว้ย
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
โอ้ยโดนกัน
ดื้อกูดื้อ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ bro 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 ไม่ตายวะ bro มึงตาย bro
ฮึบ
รอดไว้นะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูกลูกลูกงี้กูเก็บต่อดีกว่าไอ้เหี้ยถ้ามันลดแค่เนี้ย
กูถึก
มึงไม่บอกกูวะ
กูไม่รู้กูก็เสียวไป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 
น่าจะเก็บต่อนะเมื่อกี้น่าจะได้เงินเยอะกว่านี้
วาบ มาเว้ยมาเว้ย
ถ้าถ้ากูกด E อีกรอบมึงไง
<laughs> อย่านะ อย่าเชื่อนะ
โอ้หลัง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 
ยิงให้ยิงให้ยิงให้แล้ว
ไอ้เฮ้ย
อย่าเพิ่งตาย
หลังเกือบกรอบ
อย่าเพิ่งตายหลังมึงอย่าเพิ่งกรอบอย่าเพิ่งโดนทอดไอเวนเพื่อ
ออกประตูหน้าได้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกประตูข้างไม่ใช่เหรอ จะออกประตูไหนก็ได้นี่
เออว่ะ
ตรง
แล้วกูจะทำข้างไว้ทำไมไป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 ข้างไปข้าง
อ๋อไปข้างโอเคได้ได้ได้เพื่อนได้ได้โทษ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 ตามแผนตามแผน
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเลส เตอร์เขาว่า
Stick stick in the plan
โทษโทษ stick to the fucking plan
Stick to the fucking plan. Come on.
เรามาแบบชุยมากได้คือแบบแม่ง มา
ชิบหายแล้ว
ทางไหนล่ะเนี่ย
อ่ะรถอยู่ข้างๆอ่ะ
เอ้า งี้ก็ได้เหรอ
น่าจะเพราะคันนี้ด้วยป่ะ เฮ้ยใครยิงกูวะเนี่ย
<laughs>
กูโดนยิงไหนอะ
กูเห็นกระสุน
แต่กูไม่เห็นตัว
จากกอไม้ปะ กูเห็นปืนโอ้โห
โอ้โห
เห็นเห็นเห็นประตูแบบนี้นึกถึงสาวม้าเลยวะ
สาวม้าเลยเหรอเนี่ยเพลงมาเลยสัส
กูจองชมพูดอกกูจองชมพู
จอดกระปุก โอ้ยอย่ายิงกูเงินล่วง
ไอ้ตังกูลดเลย
ตังล่วงไม่หยุดแล้วกูถามจริงๆนะ รถคันนี้มันหลบตำรวจได้เหรอวะ
ว่า
มึงเอารถมาให้กูขับไว้
กูไม่รู้ กูไม่รู้มึงก็แค่ขับลงน้ำมาเพื่อน มึงลองดูดิ
เออลองก็ได้วะ
แล้วมึงเอาไอ้กับฮอ
ไอ้เชี่ยเออวะเราสะเทินน้ำสะเทินบกได้ไม่ใช่เหรอสะเทินภูเขาได้เลยรู้สึกสักหัก
เย็ดแม่ กูว่ากูน่าจะมีชีวิตรอดไม่ถึงวันนี้นะ
แต่ว่าสะเทินเขาก็ไม่ค่อยดีวะ <laughs> แรงม้าน้องค่อนข้างน้อย
นี่อัพเต็มเลยนะ
เดี๋ยวนะมึงอัพเต็มแล้วเหรอ
นี่อัพเต็มเลยเลเวลสามอ่ะ
ดาบ นี่อัพเต็มแล้วฮะ
ฮะ ใช่
กูเหยียบสุดแล้วนะเว้ยทำไมกูได้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงวะ
เฮ้ยมึงเหยียบสุดเลย
ไอ้สี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงวะ
กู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 หกสิบดอก <laughs> มึง
สิบเลยเหรอ
อยากรู้อะไรบางอย่างไหมมึงเห็นน้ำไหม
อะไร
มึงเห็นน้ำไหมเพื่อน
เห็นนะเห็นอ๋อ
เออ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 
เอาจริงใช่ ไอ้เหี้ยมันขับ
เป็นไง
ไอ้เหี้ยมันลอยน้ำ
เป็นไง เป็นไง
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ ไอ้ล้ออวบนี่คือเอามาลอยน้ำสินะ
ใช่แค่นั้นแหละเพื่อนประโยชน์นะ
ไอ้สัสถ้าเกิดสภาพกูจะลงน้ำได้ได้แล้วให้แต่ชูนิ้วกลาง เวนเอ้ย
ยิงไม่ได้เลยช่วงนี้ค่ะ มึงต้องสร้าง
อ่ะแล้วกู
emotion damage ให้ฟังนะมันน้อยใจตาย
กู กูกำลังจะถามนะเว้ยดาบระหว่างมึงไปฝั่งนู้นกับกูอ่ะขับเรือ ขับ ขับลงน้ำตรงๆไปเนี่ยใครถึงก่อนกันวะอยากรู้วะ <laughs> มึงถึงสะพานเลย
เออเหนื่อยใจนะ เฮ้ยกูอยากรู้ว่าถ้ากูจอดรถเปลี่ยนคันมันได้ไหม
น่าจะก็น่าจะได้ปะแค่ไปที่รูทไปแค่ไปอธิบายเยอะปะ
เอ้ยได้ได้วะได้วะเพื่อนได้ได้ได้ <laughs> แล้วเราจะรออะไรกันอยู่วะ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วมึงแล้วมึงเอาคันนี้ไหมกูจะไหววะ ไป
เฮ้ยกูมี sticky ว่ะ
sticky finger
<laughs> อันนี้นี่นี่นี่ ถ้ากูพุ่งไปเลยเงินจะลดไหมวะ
เอ่อไม่อะเพื่อน
ไม่รู้นะ โอ้ยนี่
<laughs>
เฮ้ย มึงได้เท่าไหร่ วะ
ฮะ ข้างในนั้นมีสองล้าน ได้มาเจ็ดแสน หกล้านห้า มึงได้เท่าไหร่อ่ะ
กูได้แสนเดียว
อยากไปทำอะไรวะอ่า คาโยเลยเนี่ยไปทำต่อ
ทำไมเพลงแมงมันอยู่เลยวะ ได้เลย
กูหาแล้วนะแล้วทำไมกูมี quest อะไรขึ้นมา
เออน่าดิอ๋อ Biker Defense ไอ้เหี้ยกูอยู่โดนบุก
ไอ้เจ้ย เพื่อนกูไอ้นนบุกเหรอเอาตำรวจต้องลงกันจังหวะเนี้ยมาเปิดวอ โอ้โห
เย้ยมันเอากู
อันนั้นอันนั้นเราตำรวจเนี่ย แต่กูตำรวจจริงไง เฮ้ย มันจับไอ้นี่เราไปหมดเลยเพื่อน
เหี้ย
มึงดูดิไอ้เหี้ยพนักคนงานเราอยู่เต็มรถเลยเวน เฮ้ยเลยเลยเลยเฮ้ยจะพาคนลงน้ำก่อนเหรอพักพักร้อนเหรอ
เหี้ยนี่ไง
ริมเลแม่งพักร้อนพอดีเลยไหมเฮ้ย product ครึ่งหนึ่งก็สองแสน
เออขายได้สามแสนนะ
มึงคิดว่าขายตอนนี้ได้
เอาไงเพื่อน
ก็แล้วแต่ได้ดิ
มึงมึงดูตัวกูว่ารีบไหมเพื่อน
<laughs> ก็น่าจะรีบอยู่อะ มึงรู้ว่าตัวกูรีบปะล่ะ
กูรีบขนาดไหน bro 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 สี่คัน
โอ้ อะไรนะดาบ
สี่คัน
มึงล้อกูเล่นหรือเปล่า
ไอมาสี่คัน
แล้วคือเครื่องบินเจ็ตเนี่ยกูก็ต้องทิ้งไว้ตรงนี้ใช่
มันเป็น มึงต้องกระโดดดิมึงจะทิ้งไว้ทำไมวะเพื่อน
ใช่สิกูจะทิ้งไว้ทำไมวะก็โดดมาเลยดีวะ
เออ สัตว์กูไม่ได้หมายถึง <laughs> ให้ทิ้งเครื่องบินนะมาทิ้งชีวิตมึงไปด้วย
<laughs> กูกลางรถไม่ทันมึงก็พูดถูกงั้น ทิ้งรถไว้ไหมวะ
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนแพงแพงเพื่อนแพงคือมันค่อนข้างแพงเลยเพื่อน
<laughs> ถ้าคนอื่นพังมันฟรีไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่คือมันมันมันขี้เกียจเรียกไงมันรอนานนะเนี่ย
ห้านาทีห้านาที
กูเหนื่อย
เออ เอาแล้ววะ มาแล้ววะ
มึงมึงมึงเคยเห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดไหม
เครื่องบินทิ้งระเบิดเหรอ
เออ
ครับนะยัง นี่ทิ้งคนเนี่ยเฮียทิ้งไปเลยนี่กูไม่เสีย
เอ้ยนี่มามากูมีอะไรให้มึงดู
กู
อ่ะกูซื้อกระสุนกัน แต่แต่กูมีอะไรให้มึงดูแป๊บนึงนะ
อะไรกัน กูถือ
เออมึงอยู่นิ่งก่อนมึงอยู่นิ่งก่อน
กูถือปืนทองรออะไรสัตว์
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งถือดิมึงเดินตามมาเดินตามมา ไอ้ตามมาตามมา
เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยตัวตัววับตัววับเฮ้ยวับวับ
ไปเลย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมูนบอมึงสไลด์ไปแล้วอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงทำการสไลด์ไปแทนการเดินแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเน็ตกู เน็ตกูกากไอ้เน็ตกูกากเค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 มามานี่เดินตามมาเดินตามมาโอเคโอเค
เมื่อกี้กูทำตัวไม่ถูก มีต้องวิ่งตามด้วยท่าเดียวกันเออ
ไม่มึงมึงมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อน <laughs> ไปไหนมึงไปไหนมึงหยุดก่อน
ใครตามกู
มึงมานี่มานี่มา
ไอ้ นี่ใคร นี่ใครเนี่ย
มันเป็นมิดด้วยมันเป็นมิดด้วยมัน
มิดถือถือมีดมา
มันเป็นมีด
มีดกับมิจฉาชีพมาดีสัส โอ้ย ก้าวมานะ มึงกูบอกกูไม่ก้าวมานะเลยไอ้
แล้วมันปีนแต่ตรงนั้นไว้